สวัสดีครับ วันนี้ Endoo Farm Rak พาทุกท่านมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ก็แชร์ประสบการณ์นะครับ ก็ที่สวนเราก็ ทำสวนนะครับ ก็ร่วมแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับ แต่ก็อยากร่วมแชร์ร่วมแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับ ตรงนี้นะครับก็ จากเดิมเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่นานะครับ เราก็เอารถมาดันนะครับ แล้วก็ทำเป็นคันนา เป็นคันดินขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณน่าจะราวๆ ฝั่งนี้นะครับ จริงๆเราดันซ้ายขวานะครับ แต่ อยากพาทุกท่านมาเยี่ยมชมทางด้าน ฝั่งขวามือทางนี้ก่อนนะครับ ฝั่งขวามือกับฝั่งซ้ายมือเราจะทำคล้ายๆกันนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกเราปลูกกล้วยนะครับ ลงกล้วย ซึ่งลงกล้วยในระยะการปลูกกล้วยก็คือ4x4นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเยี่ยมชมนะครับ ตอนนี้กล้วยเริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็ที่สวนมีกล้วยราวๆประมาณ 300-400 ต้นนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มให้ผลผลิตนะฮะ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า ทำสวนแล้วจะกินอะไรนี่นะครับ <laughs> มีมะเขือเห็นไหมครับ มีกล้วยนะครับ เห็นไหมระยะห่างของกล้วยจากต้นที่1กับต้นที่2เนี่ยก็คือ4 เมตรนะครับ แล้ว ระหว่างต้นกล้วยเราจะปลูกต้นไม้ยืนต้นไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ เราจะเน้นนะครับพวกยางนานะครับ แล้วก็ไม้แดงพวกสักอย่างเงี้ยนะครับ เริ่มโตแล้วนะครับ ทีนี้ นะครับ ตรงนี้นี่ผมปลูก3แถวนะครับ ก็จะแตกต่างจากโซนอื่น โซนอื่นเนี่ยจะปลูกค่อนข้างถี่นะครับ เม็ดคูณเม็ด แต่ตรงนี้จะปลูกไม้ยืนต้นเนี่ย ค่อนข้างห่างนิดนึงนะครับ แต่ว่าเรามีจุดประสงค์นะครับ ว่าทำไมเราถึงอยากจะปลูกถี่นะครับ หรือเราปลูกถี่นะครับ ก็แถวแรกนะครับ เราจะปลูก เนี่ยนะครับ เป็นแถวแรกนะครับ ก็ นี่คือปลูกไม้ยืนต้นแถวแรกนะครับ ก็จะเป็น สักนะครับ สักยางนาสักยางนาสลับสลับกันไปนะครับ สักยางนาสักยางนาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีจบกด้วยนะครับ แซมแซมไปนะครับ อันนี้คือแถวที่1นะครับ ส่วนแถวที่2เนี่ย เราจะปลูก ไม้แดงนะครับ ก็จะปลูกไม้แดงแล้วก็จะปลูกระหว่างไม้แดงเนี่ยเราจะปลูก ต้นมะตูมไว้นะครับ ก็คือมะตูมนะครับ ซึ่งก็จะปลูกสลับระหว่างไม้แดงกับ มะตูมนะครับ ส่วน ทางนี้แถวที่3นะครับ เราจะปลูกกล้วยไว้นะครับ แล้วก็จะมีไม้ยืนต้น สลับกันปลูกสลับกันระหว่างไม้มะฮอกกานีกับ ไม้ยางนานะครับก็ปลูกสลับกัน ทีนี้ ครั้งแรกเนี่ยนะครับเรา ทำไมเราถึงปลูกห่างนะครับจุดประสงค์เราก็คือว่า เดี๋ยวประมาณอีกสักพักหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ไม้แดงเราโตแล้วทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยระหว่าง ไม้แดงของเราเนี่ยเรา จะมีการปลูก ไม้ ผักหวานไว้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะจะปลูกผักหวานไว้นะครับก็ต้นหนึ่งก็ประมาณ 3 4 5 ต้นนะครับ ซึ่งบางต้นก็ปลูกไว้ 2-3 ต้นนะครับก็เพิ่งปลูกได้ประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเริ่มโตแล้วนะครับ เห็นไหมฮะจะเห็นว่านี่คือมะตูม <laughs> นี่ก็จะเป็นไม้แดงนะสลับกันนี้อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่ง เราอยากกินอะไรก็ปลูกเลยครับ <laughs> นี่ก็ถั่วฝักยาวนะครับเพิ่ง หมดอายุไปนะครับแล้วก็มีพวกมันเทศนะครับก็กำลังโต นะฮะ เรามีโครงการจะปลูก ต้นกาแฟนะครับแล้วก็ต้น โกโก้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะปลูกแซมนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงปลูกห่างนะครับ ไม่เหมือนโซนอื่นใช่ไหมครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะเอาต้น โกโก้นะครับแล้วก็ต้นกาแฟมาแซมนะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นอีกสักพักหนึ่งเราจะเอา พวก มะละกอนะครับ มาปลูกด้วยนะครับเห็นไหมฮะนี่คือต้นมะตูมผมต้นมะตูมเนี่ยทำไมถึงปลูกมะตูมนะครับแทนที่จะปลูกพืชอื่น มะตูมเนี่ยนะครับเป็นไม้ที่ทนมากนะครับแล้วก็ยอดอร่อยมาก นะครับเราตั้งใจว่า เราจะเอายอดนะครับเอาไว้ ไปกินกับน้ำพริกนะครับนะหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าในอนาคตนะครับ ร้านไหนที่ต้องการผักยอดผักไปกินกับลาบกินกับก้อยนะครับทางภาคอีสานนี่ก็ เราก็ รับส่งนะครับ <laughs> อันนี้คือแผนนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ ไม้มะตูมเนี่ยนะครับมีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับโดยเฉพาะ ผลมันนะครับสามารถ เอามา ทำเป็น สมุนไพรนะครับชงดื่มได้นะครับตากแห้งไหมฮะ อันนี้ก็ เห็นไหมครับเนี่ยนี่ร่วมแลกเปลี่ยนกับทุกท่านไหมครับ ก็จะ อาจจะมีไม้แดงอาจจะโตบ้างเล็กบ้างนะครับเพราะตอนที่ปลูกเนี่ยนะครับเล็กๆนิดเดียวต้นนิดเดียวนะครับ อันนี้ก็ โชว์บรรยากาศให้กับทุกท่านได้เห็นเห็นไหมฮะ ตอนนี้ต้นกล้วยสวยงามมากนะครับ เราไม่ได้บำรุงดินอะไรเลยนะครับแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยนะครับหลังจากที่เอารถมาดัน ดินทำเป็นคันดินขึ้นมาเนี่ยนะครับเราเอาฟางเนี่ยฮะนี่คือฟางที่ ตอนนี้ ก็ยังเหลืออยู่นะครับเพราะว่าโดนฝน นะครับเราก็มี อาศัยว่าทำงานช่วง เสาร์อาทิตย์นะครับก็ยังไม่มีเวลาก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ อยากให้ทุกท่านได้ดูนะครับเห็นไหมฮะ ก็ อันนี้คือ ต้นกล้วยนะครับ กำลังสวยงามนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศนะครับตรงนี้เคยถ่ายให้ทุกท่านได้ชมแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปย้อนดู คลิปนะครับ ที่ทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ได้นะครับอันนี้คือตั้งแต่ทางเข้านะครับอันนี้คือทางเข้าสวนของเรานะครับก็ความยาวประมาณ ถ้านับตั้งแต่ทางเข้านะครับ ไปจนถึงนะครับฝั่งนู้น นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งติดกับ เขตแดนของคนอื่นเนี่ยก็ประมาณ360 เมตรได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ร่วมแชร์ร่วมแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับ ก็ใครมี อยากจะแลกเปลี่ยนกับเราก็ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ